วีระคาร์เซอร์วิสครับลงมาแล้วครับ โตโยต้าอัลติสครับ อาการเกียร์ CVT นะครับ อาการเกียร์หอนเกียร์ดังนะครับ ก็มีที่ลงมาก็มี สายพานยืดนะฮะดังสายพานนะครับ แล้วก็มีดังลูกปืน CVT นะครับ เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ลูกปืน CVT ดังยังไงนะครับ เดี๋ยวจะการเปลี่ยนหมดเลยครับ เปลี่ยนสายพาน CVT เปลี่ยนลูกปืน CVT นะครับ พร้อมเลยนะครับ เอาทีเดียวให้จบ ครับ เกียร์ก็อายุมันมากแล้วนะฮะ อายุเริ่มเยอะนะครับ ก็มี สึกหรอนะครับ อันนี้หม้อเราลงมาแล้ว ดังนะครับ อันนี้ดังลูกปืน เดี๋ยวเปลี่ยนให้เลยครับ เปลี่ยนลูกปืน CVT เลย นะครับดัง นะครับหม้อยาว อันนี้ก็เริ่มดังนะ เริ่มดัง อายุมา มันมาพร้อมกันนะครับ อายุเท่ากัน เดี๋ยวเปลี่ยนให้หมดเลย เปลี่ยนสายพาน CVT แล้วก็เปลี่ยนลูกปืน CVT ครับ ดังนะ คืดเลยนะเรามือจับนี่จะรู้เลยฮะคืดเลย นะครับ มีหลวมด้วยนะครับ จัดการนะครับ วีระคาร์เซอร์วิสนะครับ เปลี่ยนลูกปืน เปลี่ยนสายพาน CVT ครับ งานด่วนงานไวครับ รอรับได้เลยนะครับ รอรับกันได้เลยนะครับไม่ต้องจอดข้ามวันนะครับ วันเดียวเสร็จนะครับ มากันเรื่อยๆครับ เกียร์ออโต้ CVT นะฮะเกียร์ CVT นะครับ รับซ่อมครับ เกียร์ CVT ทุกยี่ห้อนะฮะเกียร์ออโต้ทุกยี่ห้อทุกระบบนะครับ ทั้ง ATF และ CVT นะครับ